เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ เช้านี้อัปเดตเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ธกสยังคงโอนอย่างต่อเนื่องถึง ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ ติดตามความคืบหน้าและตรวจสอบเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ธกสยังโอนถึง ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้เหลืออีกหลายตำบลใครยังไม่ได้อย่าเพิ่งท้อใจ ท่านสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะท่านจะรู้ผลทันทีเงินเข้าแล้วเช็คได้เลยนะคะวันนี้มีธกสสาขาไหนบ้างมาอัปเดตให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้รับทราบกันนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ตามที่ธกสนะคะเดินหน้าตามนโยบายรัฐบาลเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากภาระต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นและเป็นการจูงใจให้เกษตรกรดูแลรักษาข้าวให้มีคุณภาพดีเพื่อที่จะได้มีโอกาสขายข้าวได้ในราคาที่สูงขึ้นและมีรายได้ เพิ่มขึ้น โดยรัฐจ่ายเงินสนับสนุนให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีผลิต หกสิบสี่ทับหกสิบห้า รอบที่หนึ่ง กับกรมส่งเสริมการเกษตรและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยรัฐบาลสนับสนุนเงินช่วยเหลือชาวนาให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ปลูกข้าวปีผลิต หกสิบสี่ทับหกสิบห้า กับกรมส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ในไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือไม่เกิน สองหมื่น บาทนะคะต่อครัวเรือน ล่าสุดธกสสาขาหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีประกาศแผนการจ่าย เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ โดยแยกเป็นรายตำบล สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะตำบลหนองฉางบ้านเก่า ยี่สิบ ธันวาคมตำบลเขากวางทอง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมตำบลทุ่งโพอุทัยเก่า ยี่สิบสอง ธันวาคมหนองยางหนองนางนวล และ ยี่สิบสาม ธันวาคมหนองสวงทุ่งพงนะคะ เกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชันของธกส เอ Mobile ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และตรวจสอบเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทโดยเข้าไปที่เว็บไซต์แล้วกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อใช้ในการเช็คเงินเกษตรกรปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสามารถตรวจสอบผลและทราบผลได้ทันทีนะคะในส่วนของลิงก์สำหรับการตรวจสอบผลจะอยู่ด้านล่างของคลิปนี้นะคะ มาอัปเดตในส่วนของธกสสาขานครพนมนะคะได้มีการ อัปเดต ไร่ละ หนึ่งพัน ตารางการจ่ายเงินนะคะเป็นรายตำบล ไปที่ตำบลคำเตยหมู่ที่ สิบสาม ถึงหมู่ที่ สิบแปด โอนวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะคะดงขวางหมู่ที่ หนึ่ง ถึง สิบเอ็ด โอนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม บ้านกลางหมู่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสอง โอนวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมบ้านกลางหมู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบ สิบเอ็ด สิบสาม โอนวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะคะ ไปต่อที่ธกส.สาขากำแพงเพชรนะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม ตำบลนิคมทุ่งโพทะเล อังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ตำบลลานดอกไม้ หนองปลิง ยี่สิบสอง ธันวาคม สระแก้วนะคะ พฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม เทพนคร และศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวา และศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม คนทีนะคะ เป็นรายตำบลนะคะ สำหรับสาขาธกส.สาขากำแพงเพชรนะคะ